สวัสดีครับวันนี้นะคะอยู่กับช่อง ZenZee Channel นะครับเราวันซีซีครับก็จะมารีวิวมิลกี้ป๊อปนะครับ
อืม
นี่นะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับทุกคน ใช้อันนี้ดีกว่า อาจจะง่ายกว่า โอ้ ทุกคนในฐานนะคะก็จะมีเป็น นี่แค่นี้นะครับก็มีสักหนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่มีห้าอันนะคะ เราลองมากินอันหนึ่งกันนะคะทุกคน นี่ ปั๊บ จากนั้นก็แกะกันเลยครับ นี่ครับ กินนมฟุ้งขึ้นมาทันทีเลยครับ ก็มีอาจจะมีแค่นี้นะครับ คือ นมนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะก็จะมีเม็ดปอแปะให้อยู่ด้วยนะคะ
อ่ะลองชิมรสชาติ
ชิมเลยนะครับ
อืม รสชาติเป็นไงมั่ง
รสชาติคล้ายๆกับนมนะคะ
นมเหรอ
นม
แล้วเขาว่ามันจะมีเม็ดเปาะแปะใช่ไหมมันจะเปาะแปะเปาะแปะ ก็ต้องอมไปสักพักหนึ่งก่อน อมอมอม
อมปลานะครับ
อืม อมไปเรื่อย
ค่ะกลิ่นนมคือแรงมากนะครับ แล้วก็แบบหอมด้วยนะครับ
ๆหวานไหม
ก็หวานนะครับ อร่อยมากครับ
อืม แข็งไหม ฟันกัดได้ไหมอ่ะ
กัดได้ครับ
ฟันจะแตกไหม ไอ้เดี๋ยวฟันแตก
อันนี้รู้สึกว่าเม็ดปอแปะมันเริ่มแตกแล้วนะ
เริ่มปะแปะเหรอ
ครับ
ไหนรสแตกแตกแตกมีเสียงไหมมีเสียงไหม
ก็มีนะครับถ้าเกิดมันแตก
มันแปะแปะในปากเหรอ
ว่าแต่คำนี้เป็น มันจะแบบเล็กแบบแป๊ะแค่นี้ครับ
แปะแปะแปะเหรอ
ครับ แต่จะแบบแปะแค่ครั้งเดียวจากนั้นก็หายไปจากนั้นก็แปะแค่ครั้งเดียวครับ
ไหน
เสียง
ไหน
นี่ทุกคนได้ยินไหม เสียงจะแบบแป๊ะแป๊ะเล็กๆนะครับ
อืม
นี่นะครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ เจ๋งสุดๆไปเลยครับผม